ยมานอนคักนอนเนี่ยแต่นอคนนอสิตื่นย่ำไหนละบาดนี่เอาสูง
อืม
สูงเอา
เออ
เออลูกโถย
อืม
ลุกลุกลุกมีงานเขาแล้ว เขาเจ้ามาจ้างหมอลำมินิคอนเสิร์ตเฮาแล้วไปไป ไปหารับงาน
สามหมื่นเก้าเลยเดียว
เออ ไปหารับงาน ลุกลุกลุกสิพาไปรับงานมินิคอนเสิร์ตหมอลำหนูพันเฮานี่
โอ้ สามหมื่นเก้า
เออเริ่มต้นที่สามหมื่นเก้านั่นละบอกพี่บอกน้องนับเนี่ยผู้ใดสนอกสนใจก็ทักมาหาหลวดยังว่าช่วงนี้รับงานกฐินงาน
โอ้
ออกพรรษาเนี่ย
เดี๋ยวคอยอาบน้ำก่อน
เอออาบน้ำไปไปแล้วสิพาไปหาเจ้าภาพไปแล้วตี
อาบแล้ว
โอ้โอ้โอ้อันพอดีเจ้าภาพเพิ่น อันทักมาหาว่าอยากอันอยากมาคุยเรื่องงานนี่ล่ะมินิคอนเสิร์ตสามหมื่นห้าเจ้าเนี่ยโอ้สามหมื่นเก้าเจ้าเนี่ย
โอ้ สามพันสามหมื่นเก้าเออ
เออสามหมื่นเก้าก็เลยว่า
ไปก็ไปก็เข้าไหม
เดี๋ยวสิไปคุยกับเพิ่นก่อนเออเถื่อเพิ่น
เออ ห้าได้ห้าได้
เออหาได้ซะเด้
เออ
พี่น้องเอ้ยตอนนี้บุญกฐินบุญหยังนี่บ่ได้บ่ทันได้มีแนวเสพแนวงาน วง วงใหญ่ เฮาก็รับงานคือเก่า
รับวงหน่อยเฮากะรับ
เออแต่ว่ามินิคอนเสิร์ตนี่เล่น
มินิคอนเสิร์ต
เล่นฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ล่ะ
เที่ยงฮอดตีหนึ่ง
อืม
เออ
ราคาก็เสียบๆสบายกระเป๋าเจ้าภาพ
เจ็บเจ็บ สบายกระเป๋าเจ้าภาพ
แต่ว่าคุณภาพครับจอ
ครับตัว
สุดเพชรพระเอกนางเอกเต็มเบิด
เลี่ยม เลี่ยมโยบโยบโยบ
ว้ายนั่นล่ะนั่นล่ะ
เออไปเข้าไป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 
เออไปไปสัน นี่ล่ะถือว่าโปรโมทให้พี่น้องนำ ปึ๊บเถื่อพี่น้องเพิ่นหาเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานอยู่เพิ่นอยากได้แบบว่าเงินบ่หลายเพิ่นอยากได้ซ้ำนี่แล้วงาน
เงินเงินบ่ถึงหมอลำไง
เออ อืม
มีนี่เฮาก็มี
แมนสุดเพชรสุดพลอย
เออ
ล่ำหยาบหยาบพระเอกนางเอกเต็มเวทีหางเคียงมวลกุ๊บทิพย์นะครับ
โอ้ยเพชรเหลี่ยมยุ่งยุ่งเลย
แต่ว่าเฮาก็เล่นฮอดประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอืมแต่แจ้งพี่น้องนำนะครับราคาประมาณซ้ำนี่ละนะกับเวทีเครื่องเสียงบึ้มนะ
ครับผม เบิ่มครับ
อ่ะ
ไป
อ่ะ
จวด
เดี๋ยว มื้อนี้ สิได้บวงสรวงได้บ่เนี่ยนะครับโอ้มื้ออื่นนะครับมื้ออื่นสิได้บวงสรวงนะครับแล้วก็สิทำบุญเลี้ยงพระด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปกับอ่าวสูงก่อน เอามาฮอดแล้วบ้านพี่น้องครับสวัสดีอีกเทื่อนึงครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้ายไส้ที่เพิ่นทักหา
ทักหา
มากับอ่าวสูง
เออ
มาร้านพระเอกโอ๊กนี่ละมองนัดกันร้านก๋วยจับพระเอกโอ๊ตนี่ละ
มามามากินน้ำกัน
พอดีแม่บัวค่ำ กับนางเอกเก๋ก็มากินก๋วยจับน้ำ นี่แหละครับท่านเจ้าภาพที่เพิ่นว่า เพิ่นสิจัดงานเพิ่นทักหา
ทางงาน ทักหา
ก็เลยว่าเขามาคุยน้ำหน่อยเนาะ
ครับ
ครับแต่เขามาคุยน้ำพอดีแล้วก็ส่วนเอาสูงมานำเพราะแต่เริ่มเฮ็ดเป็นมินิคอนเสิร์ตของหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์นี่ล่ะฮอแต่เฮ็ดนี่ล่ะแม่บุ๋มพ่อออดพ่ออูดเพิ่นก็ว่าเฮ็ดโลดพ่อโจเพิ่นก็ว่าเฮ็ดเลยก็เลยพากันเฮ็ด
มันอนุญาตให้เฮ็ด
แม่น
นะก็เลยเฮ็ดลองเบิ่ง
นี่ได้งานแรกเลยนี่
งานแรกที่นี่โอ้นี่
นี่แหกมันได้เนี่ย
นี่พอเจ้าภาพตัวนี้ไหม
เออ ครับเห็นเห็นได้ใส
เออ
เห็นในเฟซอะครับ
เห็นในเฟซ
ในเฟซ
ครับ
โอ
อืม้ที่ผมลงในเฟซ
ว่าราคา ราคาสามหมื่นเก้ามันแม่นบ่สนิได้อิหยัง้แหน่สามหมื่นเก้าเนี่ย
โอ คือราคาสามหมื่นเก้ามันเป็นจังซี่ครับ สามหมื่นเก้านี่บ่แม่นบ่แม่นวงใหญ่เนาะอันนี้คือเฮาเอิ้นว่ามินิ
นี่นี่
แต่ว่ากะมีพระเอกนางเอกมีแดนเซอร์อาจสิบ่เต็มแดนเซอร์อาจสิบ่เต็มคือจังวงใหญ่
บด วงไง
มีแดนเซอร์ มีพระเอกนางเอกใส่สุดเพชร มีเตยมีอันนี้ละแต่ว่าบ่มีลำเลือง
ครับ
ครับบ่มีลำเลือง แต่ว่าเป็นรูปแบบคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
หมอลำเตยอย่างเดียว
เต้ย เต้ยยาว
เออ
ก็ม่วนแล้วบาดนี้
อ่า แมนครับ ก็เลยว่าราคาที่ลงไว้น่ะสามหมื่นเก้าน่ะเป็นราคาเริ่มต้น
เริ่มต้น
เริ่มต้น
นะครับแต่ว่าขันเฮาไกลเนี่ยเฮากับบวก
ขึ้นอยู่กับ
ระยะทางขึ้นมาอีก
ระยะทาง
ครับผมก็สิได้เวทีเครื่องเสียง หมอลำศิลปินพระเอกนางเอก
งาน เนี่ยครบ
อ่า ก็คือว่า เป็นรูปแบบคอนเสิร์ตนะครับแต่ว่า
คอนเสิร์ต
เฮาบ่ได้เล่นสอดแจ้งคือจังวงใหญ่
แม่น้ำอยู่พี่นะครับ
นะครับเฮาเฮาเล่นประมาณ สามทุ่ม ฮอดตีหนึ่งประมาณนี้นะครับ เกือบเวลาประมาณซ้ำนี้นะครับเป็นจังไดเป็นตะคือบ่
ก็ คืออยู่แล้ว
คืออยู่อืม
ครับคือคือคือ
อาแม่นงาน
พอดีละเด็กน้อย
ครับผม
ไปเรียนไปหยังก็สิพอดีบ่ดึกเกินไปบ่รบกวนชาวบ้านเพิ่น
ครับครับ แม่นแม่น เออบ่รบกวนชาวบ้านเกินไปเวลาประมาณซ้ำนี้เนาะ
ครับ ครับ
เอาจังใดก็
ก็ตาม
ฝากแล้วฝากอ้ายฝากไส้แล้วบัดนี้ งานแรกเด้นี่
ได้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 
<laughs> ครับผม
ครับถ้ายังไงก็จั่ง ติดต่อทางใดก็
ติดต่อทางเฟซผมก็ได้ครับเบอร์โทรผมกันลงไว้ที่หันละ
ครับ ครับ คนอื่นสนใจก็
คนอื่นสนใจก็สามารถแนะนำได้
ครับ
แนะนำไปต่อได้นะครับอันนี้คือวงหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์แต่ว่าเราทำเป็นย่อลงมาเป็นมินิ
มินิ มินิ
ครับ
นะครับผมสำหรับเจ้าภาพที่
คอนเสิร์ต แต่ว่า
ทุนบ่หลายแต่ว่าอยากได้หมอลำมาเบิง
ครับ
ผมก็เลยว่าเฮ็ดเป็นนี่ปรึกษากับอันแม่บุ๋มปรึกษากับพ่อโจ
ใหญ่ใหญ่น้อยนี่ขึ้นอยู่กับอ่าเจ้า
แต่ว่าคือวงใหญ่เฮาครับเฮาก็ไปปกติ
ราคาขึ้นอยู่กับอ่า พวกน้อยใหญ่แม่นบ่ครับปรับได้เบิด
ครับผมแมน แมนครับปรับได้นะครับหรือว่าอยากได้ศิลปินรับเชิญมานำจังซี่เฮาก็สามารถหาให้ได้คือกัน
ครับ
นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็ได้ละเริ่มสตาร์ทกันอยู่ สามหมื่นเก้าคือทางผมลงในเพจนั่นละ
ครับ
นะครับ เอาคือสิคือละลาบาทนี่อ้ายไส้เพิ่นสิตกลงสิจ้างกันแล้วได้บาทนี่
โอเค ครับ
หามือป่ะ
<laughs> เอออ้ายเพิ่นจังสิบอกอีกเรื่องนึง
เออ
เนาะ
เดี๋ยวคุยกันเลิกยามเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่ง
แล้วจะได้มื้อใดเซ็นสัญญา ครับ ครับมื้อใดเซ็นสัญญาก็จังโทรหาน้อง
ครับ
แล้วจังสิเข้ามาหา
ครับ
นะครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับอ้ายไส้ครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่า
นี่พี่น้องครับได้แล้วอ้ายเอ้ยนี่ละตัวโจ๊กผม
ขอบคุณครับ อืมเพิ่งเห็นหน้านี่ก็ได้
นี่ละงานแรกพี่น้องครับ
งานแรกประเดิม
งานเฮาอยู่ในขอนแก่นนี่ละนะครับอยู่ใน อ่าเขตแล้วก็จะเอิ้นเขต
เจ็ด
คำเป็นกรุงเทพกับปริมณฑล
ห้า
เนาะเขตรอบเมืองขอนแก่นเฮานี่แหละนะครับอ้ายเพิ่นสิจัดงานนะครับก็พอดีละเวลาในขอนแก่นเฮากับประมาณตีหนึ่งนี่ถือว่าโอเคเนาะพอดีเลิกเนาะนะครับพี่น้องป้องไปผู้ใดอยากได้นะครับมินิคอนเสิร์ตของหนูพานวิเศษศิลป์ก็สามารถทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเบอร์โทรจานลอยเองโทรมาเลยจานลอยรับเองนะครับเพราะว่าอ่า
ครับ ครับ
อ่าพ่อโจแม่บุ๋มเพิ่นว่าให้จานลอยยกให้จานลอยเฮ็ดเลยนะครับ ก็เลยว่าเอาเบอร์โทรจานลอยในลงมันจะง่ายต่อการติดต่อมันจังสิบ่ยากนะครับจะได้กับฝากพี่น้องเฮานะครับเนาะมินิคอนเสิร์ตหนูพานวิเศษศิลป์พี่น้องพระเอกนางเอกสุดเพชรเหลื่อมเต็มเวทีขอบคุณครับอ้ายครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับ โทรมาพี่น้องโทรมาจวดอันนี้กินก๋วยเตี๋ยวโอ้กินก๋วยจับ
จับก๋วยจับ
ครับกล้วยจ้ามันก็เจอใช้ด้วยเนี่ย
เออก๋วยจับ นี่นี่มาเว้าเรื่องนี่นะบัดนี่ฝากการฝากงานแล้วบัดนี้มาเว้าเรื่องฝากร้านน้องไส้
ครับผมพี่น้องครับ
พระเอกประจำทีมงานครับพระเอกโอ๊ต พระเอกโอ๊ตพงษ์พัฒน์ เปิดร้านก๋วยจับอยู่
สวัสดีครับ อยู่บ้านตูมครับผม
อันนี้ บ้านตูม ในเมืองขอนแก่น
ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตทบ้านตูมครับพี่น้องครับติดกับบึงแก่นนครครับพี่น้อง
โอ้เนี่ย บ้านตูมบ้านตูม อ่าอ่าไปนี่ก็ปุ๊บหอดบึงเลย
บึงแก่นนครครับ
เนี่ยตรงไปนี่
ครับผมแมนครับผมพี่น้องฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับ
นะครับอันนี้ฝากร้านน้องไส้น้ำอืมอืม
ร้านกินจับเปล่า
กินจับเป่ล่า
อยู บึงแก่นนคร ออกมาทาง
ครับ
บ้านตูมครับพี่น้อง
อันนี้ก็จะเอิ้นบ้านตูมเนาะ
แมนครับบ้านตูมปั๊มน้ำมันปตทบ้านตูมครับ
อ่า คัน ออกทางเรียงกันสิเป็นบ้านดนบม
แม่นครับบ้านหนองบมมันที่เห็นบิ๊กซี่
อืม กลับรถมานี่
ขับขับรถขึ้นมานี่พอเลยครับ
ตรงดิ่งมา อืม นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งเขาเด้อนี่ครับปั๊มปตทนี่ละเนี่ย เนี่ยปั๊มนี่ละพี่น้องนะครับร้านกินจับเปล่า กินจับหรือเปล่านั่นละว่าง่ายๆนะครับอันนี้น้องเพิ่นก็เฮ็ดร้านบ่ทันได้สมบูรณ์มาได้ดอกกำลังตกแต่งอยู่นะครับกำลังตกแต่งอยู่นะครับแต่ว่าก็สถานที่หม่องนั่งหม่องพักหม่องเซาก็โอเค นะครับพอดีอ้ายเราก็มาซิมแซ่บบ่อ้ายมาเนี่ย
เดี๋ยว จับจับ สิมีลาบ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรา
สิมีลาบก้อยพ่วง
ครับไม่ลาบก้อยบ่
ลาบก้อยครับพวกลาบหมูลาบหยังไปพวกต้มสวบต้มแซ่บ
อืม อ่าอ่า ฝากเนี่ย
ส้มบวกส้มตำ
อ้ายเจ้าภาพฝากหน่อยเด้ออืม
ครับผม ฝากเจ้าภาพน้ำแน่กันแล้วกันเพราะว่าจะเป็นพี่น้องสุขุสุขคนครับทั่วประเทศเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เออ อ่าอ่า อ่า
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางขอนแก่นครับ แวะเขามาได้ครับมากินก๋วยจั๊บมานั่งคุยกันเพราะว่าสิจ้างหมอลำจ้างมินิคอนเสิร์ต
จ้า อืมมานี่ก็ได้อืม
มานี่ก็ได้ครับ เพราะว่าสิจ้างหมอลำหนูภารวิเศษศิลป์วงไงก็เริ่มต้นที่สองแสนหาครับ
วงไง หรือ ครับผม
สองแสนหานอกนั้นก็คือตามระยะทางครับพี่น้อง
อืม จ้า คันมินิคอนเสิร์ตเฮาก็เริ่มต้นที่สามหมื่นเก้า
เอาโอเค ครับผมแมนครับ
นี่คือจังไอ้เรามาเมื่อนี้เจ้าแรกเลยนะครับขอบพระคุณไอ้อีกเทื่อนึง
โอเคครับผมน้องครับ
เอา ครับโอเคครับขอบคุณน้องชายสละแม่บัวคำครับนางเอกเกสุภัตตาซักไว้เนี่ย แล้วแล้วคุยครับเจ้าภาพเพิ่นแล้ว
โอ้ได้แล้วสิงามอ่ะ
ตกลงแล้วได้แล้วได้แล้วโอ้มาจังบุญเป็นจังบุญต่อไปให้ได้มาหลายๆเด้อปูเด้อบัดนี่
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไหลมาเทมาเด้
มาหลายๆเด้อมินิคอนเสิร์ตเฮา
อ มีคอนเสิร์ต
ไปน้ำกันเบิดพี่น้องกันมีมินิคอนเสิร์ตก็เอาไปน้ำกันเบิดอืมได้น้อยน้อยหลายไปน้ำกันว่าแต่ได้งาน
ตาม
เอาจวดกิน
ว่าเบิ้งว่าเขาเป็นผู้ใด
กินก๋วยจั๊บบัดนี่เฮา มาเอามาสี่ถ้วยเลยเด้อบัดนี้เด้อทั้งพี่